สำหรับงานบุญในครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดกลางธนรินทร์ ตำบลบ้างแป้ง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี โดยภายในงานบุญพิธีได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรกวี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยพระเดชพระคุณ พระเทพปัญญาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดตากฟ้า พระอารามหลวง รองเจ้าคณะภาคสี่ เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ มีกัลยาณมิตรเครือวัน งอนสวรรค์ เป็นประธานจุดเทียนธูป บูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในวาระครบ แปดสิบ ปี พระครูบาชัยบูรณ์ธรรมชโย และเป็นบุญเป็นกุศลให้กับญาติโยม และในโอกาสนี้ คณะสงฆ์พร้อมด้วยท่านเจ้าภาพ ก็ได้น้อมใจปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะในการรองรับบุญใหญ่ หลังจากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตร เครือวัน งอนสวรรค์ และด็อกเตอร์
ฐปณีย์ ชูศรี
พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรชนทิชา และด็อกเตอร์พรพิมล เฉวงศักดิ์โสภาค พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ ผู้แทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรชัชวาล ทศรัตน์ และในโอกาสนี้ คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่พระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรกวี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี พร้อมด้วยพระเดชพระคุณ พระเทพปัญญาภรณ์ รองเจ้าคณะภาคสี่ นอกจากนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ และถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ทุกรูปที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ ในงานบุญพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน แด่คณะสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง รูป น้อมบูชาธรรม เนื่องในวาระครบ แปดสิบ ปี พระครูบาชัยบูรณ์ธรรมชโย และอุทิศบุญกุศล ให้แด่บรรพชนคนดีศรีแผ่นดิน จัดโดยวัดกลางธนรินทร์ รวมด้วยท่านเจ้าภาพผู้มีบุญที่ได้ตั้งใจสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ
ในเบื้องต้นขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมชโย พระผู้มีแต่ให้ของสังคม วันนี้ วัดกลางธนรินทร์ตำบลบ้านแป้งอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเป็นถิ่นมาตุภูมิของหลวงพ่อธรรมชโย คณะกัลยาณมิตร ลูกศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ได้น้อมจิตเป็นกุศล ทำบุญถวายมหาสังฆทาน แก่พระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งรูป ปรารภในวาระอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อ ซึ่งได้ผ่านมาเป็นวาระ แปดสิบ ปี ความดีที่คณะศิษยานุศิษย์ได้บำเพ็ญณวันนี้ ด้วยการเคารพเป็น สังฆบูชา บูชาพระคุณครูบาอาจารย์ คือหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งเป็นพระเถระผู้ตระหนักในธรรม ผู้เห็นธรรม และที่สำคัญ ท่านเป็นผู้ให้ธรรม ในการให้ธรรมของหลวงพ่อนั้น ถือว่าหลวงพ่อให้ทาง กับสังคม ทุกยุคทุกสมัยและทุกรุ่น จึงจะเห็นได้ว่าชีวิตของหลวงพ่อ อายุ แปดสิบ ปี ได้บำเพ็ญคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนหาประมาณมิได้ หลักในทางพุทธศาสนา พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ได้ตรัสว่า คนเมื่อเกิดมาแล้วอย่าลืมสิ่งสามสิ่ง หนึ่ง สิ่งที่เกิดหรือสถานที่เกิด สอง สถานที่เรียน สาม สถานที่ประสบความสำเร็จ ฉะนั้นศิษยานุศิษย์ที่ได้กระทำณวันนี้ ด้วยมีจิตความรู้สึกแห่งความกตัญญูว่า พื้นที่แห่งนี้เป็นมาตุภูมิของหลวงพ่อธรรมชโย จึงต้องยกย่องว่าความกตัญญูในส่วนนี้ที่ศิษยานุศิษย์นั้น ได้ทำไว้เพื่อระลึกนึกถึงว่า พระเถระรูปหนึ่งซึ่งทรงคุณค่าเรื่องศีลเรื่องทานและเรื่องธรรม มากด้วยภาวนามยปัญญา สั่งสมปัญญาจนทำให้สังคม ในประเทศชาติของเรานั้นพร้อมกับสังคมต่างประเทศ ได้รับรู้รสพระธรรมที่หลวงพ่อได้เคยสั่งสอนไว้นั้น ได้เกิดประโยชน์เป็นมหาศาลฉะนั้นจึงขออนุโมทนาในความดีที่หลวงพ่อได้สร้างบารมีจนวาระอายุ แปดสิบ ปีและก็ด้วยบารมีที่หลวงพ่อได้บำเพ็ญพร้อมทั้งคณะศิษยานุศิษย์ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรได้บำเพ็ญแล้วนี้ขอน้อมถวายบูชาพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ให้หลวงพ่อได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมีความเจริญในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้มีความสุขถึงที่สุด ได้เห็นมรรคเห็นผลได้เห็นนิพพาน ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ
งานวันนี้เกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจ ของลูกๆหลวงพ่อทั้งหลายทั้งในบ้านแป้งสิงห์บุรี แล้วก็รวมไปถึงลูกๆที่นครสวรรค์ตากฟ้าด้วยค่ะ ครั้งแรกเราปรารภเหตุ นิมนต์พระ แปดสิบรูปเพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี แต่พอข่าวแพร่ออกไปในจังหวัดสิงห์บุรี พระทั้งหลายที่เคยได้รับ ความกรุณาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อในอดีต ก็ขอมาร่วมได้ไหมครับ ขอผมมาร่วมได้ไหม ทำให้ยอด พระจาก แปดสิบ รูป เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปด รูปในวันงานจริงค่ะ ใครๆพระองค์ไหนวัดไหนทราบข่าวงานบุญนี้ รู้ว่าลูกๆหลวงพ่อจะทำบุญถวายบูชาธรรมท่านเนื่องในอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี ทุกรูปขอมาร่วมงานด้วย นี่ถ้าไม่เบรกเนี่ยสงสัยจะเป็นพันรูปเลยค่ะ ขอถวายบุญทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่เตรียมงาน นิมนต์พระจัดเตรียมภัตตาหาร ชวนเพื่อนๆมาร่วมบุญกัน บุญนี้ทั้งหลายทั้งปวงขอถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อและบรรพชนบ้านแป้งสิงห์บุรีทั้งหมด ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีส่วนในบุญด้วยกันทุกท่าน ตลอดทั้งเพื่อนกัลยาณมิตรทั่วโลกเลยนะคะ กราบอนุโมทนาบุญค่ะ